មងើសំនេះហរអោสวัสดีทุกคนครับไก่เราต้องวันเอาแควแบงก็จุดกลดนะใช่ไหมเนี่ยแควแบงจุดกลดนะแต่ตอนนี้สำคัญไม่กล้าวเราได้เยอะกะตึงเชียงกับมูจอนะต่อตาก็ได้เดินนะแต่ที่ก่อนนั่งแกข้างในอย่างนี้นะข้างในแล้วก็สอนนะการกระกุเชียที่พันเดอร์ไลเดอร์แชร์มาตาเราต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 ึงเชียงกับมูจอหนูนะวันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ดองนะครับแกงแบบมอญครับแล้วก็ใส่กระดูกลิงครับมาเดี๋ยวก็สดจำอีกนะงอนเอาหมูทรายเถอะนะอืมขอปอดาดกว่าหวานครับดัดดัดเปียกว่าตอกนุ่มโอ้นี่ก็ตามจอดไฟแบงแจ้กันชื่อเขาไม่นี่เราได้เยอะแบงนะก็นุกวานเราแต่นะอืมอืมอืมเจ้าก็ขนาดแล้วอืมซ้ำก็ไม่กล่าวนะจุดปลอดจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราดาดเลยเนี่ยเจ้าชิปรอดดีเกเราเองหมูมากระดาษหอมใส่พริกป่นนะครับอืมเกล็ดค่ะอืมมาอืมต่อยกับพัดแบงแล้วนะแบงแจ้ในตับปมาต่อแล้วหายที่ตามกึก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 นะปล่อยแบงแจ้ได้ได้เสียงหมดนะแบงแจ้ก็เก้าแล้วนะเนี่ยอืมอืมอร่อยอืมเปล่าเจ๊เมียแล้ว อืม ดูหนึ่งก็พาแช่แล้วตำเจ้าเด็กเผานะ อืม เมา เมาซ่อนอ่ะจ้ะ เราจะซาซ่อนแล้ว อืม อืมอร่อย ตามจุดเกลือเราแล้วแต่เห็นมันสไลด์โค้งอยู่นะ อืม มา อืมขอให้ อืม มาแล้วเจ้าก็ชื่นกลายมาแล้ว อืม อืม มาครับคำโตโตมาโตโตเราได้เยอะ อืม ซูชิแกะข้างในอ่ะ บ่ะ อืม พอ อืม ยังไม่กล้าหรอกเกล็ดป่ะ ขอเปล่าครับ